ห่างไกล
ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เออ
ผู้ห่างไกล
12 เนาะ มาลุ้นกัน เอาไปแบบด่วน
ใกล้จะได้แล้วใกล้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้คือแล้วใกล้คือแล้ว
ผู้ห่างไกล
อย่าไปหอมมันออกหูเพราะหนูมันชินออกดังเนี่ยมัน อะไรให้มันออกปากใช่ปะ
กับเขานั้น ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
ไกล เออ ไกลเออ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 
ผู้ห่างไกล
เออเออยังงำปากไหม
ผู้ห่างไกล
เออเออ เออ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 
กับเขานั้น ผู้ห่างไกล
กับเขานานเลย ผู้ห่างไกล
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาอีกเอาอีก
กับเขานานเลย ผู้ห่างไกล แม่หนู ไปไหมค่ะ
ทาจังสีบ่มี ทาแบบนี้ เอาไปกินกันนะครับ
กับเขานานเลยผู้ห่างไกล
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่แหละ
เดี๋ยวก็ได้
เป็นแบบนี้แหละค่อยค่อยค่อยแล้ว
ใกล้แล้ว
เอาอีกเอาอีก จะหาหรอก
เอาอีก
กับเขานานเลย ผู้ห่างไกล
ใกล้แล้ว
กับเขานานเลย ผู้ห่างไกล
ใกล้แล้ว ใกล้คิดแล้ว
หนูละมาเห็นมันออกดัง
อย่าให้มันจะพาเองหลอดังพอหนูมันชินอยู่แล้วตัวนี้เอา
ตอนสอบคือจะฝ่าออกกันเนาะค่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนลอง
แต่ว่าตอนลองให้ได้แบบนี้ก็
ตอนร้องแห้งว่าให้ออก
เออให้ได้แบบนี้ให้มันชิน
นึกว่าไม่คำเอื้อนมันต้องออกดัง
ว่าละ
มันก็ออกเป็นบางคำ
มันออกในหัวข้อ
นั่นเด้
มันออกในคอ
กับเขานานเลยผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกลผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
กับเขานั้น
ผู้ห่างไกล
อัคราอย่าให้มันออกไกลคักหลาย
เนาะ
อย่าไกลคักหลาย บ่แม่นไก่เด้ บ่แม่นอันอัคราอย่าให้มันออกคำว่าไกลคักหลาย กับเขานั้น ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล เอามาลูก
กับเขานานเลย ผู้ห่างไกล
ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็ได้
ผู้ห่างไกล
บ่ทัน
กำลังกินอยู่ยังบ่ได้ว่าไปอันใดพอช่วยหลุด
นั่น ผู้ห่างไกล
อย่าไปฮื้อ
กับเขานานแล้ว ผู้ห่างไกล
อย่าไปฮื้ออย่าไปฮื้อ
อันนี้น้ำไม่เย็น
เฮ็ดจังใดคะ
ห่างไกลเออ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 
ไกล
เออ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 กินน้ำเย็นนะ
ไม่เย็นเท่าไหร่
มีขวดนั่นละบ่เย็นกว่าหมู่เพิ่นเทใส่อันนั้น
เอาไว้ก่อน
เออ ฮ้อน
ผู้ห่างไกลเออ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 
ฮ้อน
ผู้ห่างไกลเออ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 
ลึกไตไฟ
เออ ผู้ห่างไกลเออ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 
เอา
สระอาตัวชัดอยู่ดิสระอานี่
ว่า
พอว่าจาตั้งแต่เขา
แม่ ไตไฟ
กับเขานานแล้ว
อันนี้เป็นเทิงเป็น
ผู้ห่างไกล
อย่าไปออกฮื้ออย่าพาออกฮื้ออย่าออกฮื้อ
ผู้ห่างไกล
ไกลเออเออเออ
ผู้ห่างไกล
เออ พอยังพอได้งับปากเลย
ผู้ห่างไกล
เออเออ
ผู้ห่างไกล
ไกล เออเออ
ต้องกระดกเอาเลยนะคะ
แต่ว่าอย่า
พอลองเห็น
งำปากอย่างำปาก
พอ
ผู้ห่างไกลเออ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 
เอาลิ้นดัน
ผู้ห่างไกล
เออเออ
รู้จักเลียไก่บ่ เอาลิ้นดันเลียไก่ขึ้น
ก็คือไงหนูค่ะ
แม่น ผู้ห่างไกล
ไอเสียงไปกระทบเพดาน
ผู้ห่างไกล ผู้ห่างไกล ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
ห่างไกล
เอา ไอเสียงไปกระทบเพดาน
ต่อลูกต่อลูก
ผู้ห่างไกล
จะไปเหรออ่าจังสิพอเฮ็ดได้ติ
อย่าเหือกคักหลาย คันเหือกคือจังเฮาบีบบังคับมันอย่าไปบีบบังคับมัน เบิ่งแม่
ผู้ห่างไกล
ห่างไกล มันต่อกันเลยเด้ ผู้ห่างไกล
เอาเอาเอา เอาเอา
เอา
นี่ เอาใส่ริมฝีปากข้างทางใต้นี่ขยับให้มันใส่อยู่เอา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 
เอา
ให้มันออกยังไงดิ
บ่แม่นหมาน้อยเด้หญิง
เอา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 
ฝากกันไปหน่อยเอาไปยี่
ถอดแล้วอ่ะ
เอาพอสอนว่าจะงับปาก
กับเขานานแล้ว
ผู้ห่างไกลเออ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 
ผู้ห่างไกล
ไปให้ไปแบบนี้เอามาเอาอีก
กับเขานานแล้ว ผู้ห่างไกล
เออเอาอีก
เออเอาอีกใกล้แล้วใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
เอาอีก เอาอีก
กับเขานั้
กับเขานานแล้ว
น กับเขานั้นผู้ห่าง
ผู้ กับเขานานแล้ว
เอา
กับเขานั้น
กับเขานานแล้ว
ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
เออเอาแบบนี้นี่แหละแบบนี้แหละเออแบบนี้แบบนี้
นั่นล่ะลูก เอาว่าเองดูบัดนี้
แบบนี้แบบนี้
กับเขานานละ ผู้ห่างไกล
ตอนไกลจะฟังงำปากเลย
ไม่ได้อย่าฟัง
ให้มันออกไก่ก่อนให้มันออกไก่แต่เราจะไปงำปากให้งำปากจะออกช่วงคือออกดังทันที
ผู้ห่างไกล
พอ
มันต่อกันเลย
ผู้ห่างไกลเออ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 
กับเขานานนะ ผู้ห่างไกล
เออให้ได้แบบนี้ เอาอีก
ผู้ห่างไกล
ให้มันออกดัง อย่าฟังให้เสียงไปออกดัง
อย่าฟ้าบังคับมันหลายอย่าฟ้าไปบังคับ
ให้มันออกปากมาเลย
กับเขานั้น
ผู้ห่าง
พ่อเขาว่า
ห่างไกล
กับเขานั้น
ฟัง
ผู้ห่างไกล
เห็นปะ
นี่แม่ลูก
มันจะเป็นช่วงมันดี
มันสิเป็นวรรคเป็นวรรคของมันอยู่
ห่างไกล นี่คือหายใจใช่ไหม
กับเขานั้นเอากับเขานั้นมาไหม
นาน
กับเขานั้น
กับเขานาน
ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
เออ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 
มันต่อกันเลยเด้ มันสิวักวักวักต่อกันเลย
เป็นคอเป็นคอไป
กับเขานั้น
กับเขานาน
ผู้ห่างไกล
ผู้ห่างไกล
สักพอก็หอน
อย่าหะคักหลาย
เอาพอซีซี จะไปหาคักเอาพอซีซีเนี่ย หามันสีตลอดเลย
กับเขานั้น กับเขานั้
โทรศัพท์พอมันคือห่อนเหรอ
น ผู้ห่าง
ผู้ห่าง
มันฮ้อนบ่พ่อ
ไกล
เออ
ฮ้อนคือกันอันนี้ก็ฮ้อน
หันห่อนมันหันห่อนมันตัดไหม
มันสิอยู่ในปาก
บ่
อยู่ในลำคอมัน
นี่ก็ฮ้อนฮ้อนทั้งสองเครื่องเลย
ผู้ห่างไกล
หันไอโฟนมันสิครับมันสิบ่ตัดนะแต่ว่านี่มันตัดนะ
สงสัยโทรศัพท์ใหม่พ่อที่ต้องเข้าแล้วแหละ
มือ
กับเขานาน
เดี๋ยวถูก ลอตเตอรี่ก่อน
ผู้ห่างไกล
เออถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง รถตู้นำโทรศัพท์นำ
ยังไม่ได้ ทางเจียคือสีได้อยู่เลยล่ะ
อืม ข้างไหนคือมอนคือว่ามอนฝันให้ว่าลืมข้าว
อย่าพะวงแม่เอามั่นใจไม่รู้อย่าพะวงนี่คือซ้อม
เอาไหมค่ะ กับเขานาน ผู้ห่างไกล
จะไปฮึจะไปฮึ
อย่าฮึกคักหลาย
ผู้ห่างไกล เออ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 
ผู้ห่างไกล
บ่เดี๋ยว
ห่างไกล
กับเขานั้นฟังเด้อ
เออ
กับเขานั้น กับเขานั้น เพื่อที่จะออก เพื่อที่สิออก
โอ้ยหาวเขาบ่มี
อีกเสียงหนึ่ง
บ่มีหาว
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
อ๋อหาวบ่หรอ
กับเขานั้น
บ๊าย